สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูว่าอาหารหมดเป็นยังไงฮะมาดูนะครับนี่ครับ มันจะเละดำไปเลยฮะอย่างนี้เรียกว่าหมดเกลี้ยงเลยนะครับเป็นแบบดำมีแต่ขี้ด้วงเลยนะครับ นี่ครับ กระมังนี้ผมลืมเติมนะครับเห็นไหมครับ เละละเอียดเป็นโคลนเป็นสีดำเลยฮะเหลือแต่ขี้ด้วงเลยถ้าเป็นเหลืองๆนี่ยังพอใช้ได้นะครับ แต่กระมังนี่คือแบบดำเละ มีแต่ขี้ด้วงฮะถ้าปล่อยไว้นานแบบนี้คืออาหารจะเน่าและด้วงจะตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมอาหารใหม่แล้วก็เติมกันนะครับ เนี่ยฮะเละเป็นโคลนเลยฮะ เละละเอียดเลยนะครับ เห็นไหมดูครับ เนี่ยเละๆมันไม่มีเส้นใยอะไรเลยฮะ มีแต่ขี้ด้วงนะครับแบบเนี้ย ขี้ด้วงทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวเราผสมอาหารเติมนะครับ ผสมอาหาร นะครับเวลาเราเติมเนี่ยเราก็ผสมอาหารเสร็จ เราจะเอาอาหารเก่านะครับปิดทับหน้าอาหารใหม่นะครับ แล้วค่อยเทด้วงใส่ลงไปนะครับกันด้วงน็อกอาหารนะครับ ให้มันผ่านอาหารเก่าลงไปหาอาหารใหม่นะครับด้วงจะได้ไม่น็อกอาหารนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เทด้วงลงไปนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมบ้านด้วงโซคูนะครับ ฝากกดติดตามเพจบ้านด้วงโซคูด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ